นิวฟาวด์แลนด์ ยักษ์ใจดีแห่งโลกสุนัข จินตนาการนะคะ ท่ามกลางหมอกหนา และทะเลน้ำแข็งของเกาะนิวฟาวด์แลนด์ ประเทศแคนาดา ศตวรรษที่ สิบเจ็ด มีเงาของสุนัขตัวใหญ่ สีดำเงา ลอยตัวอยู่บนพื้นน้ำ พวกมันคือ นิวฟาวด์แลนด์ เพื่อนร่วมทางของชาวประมง ผู้กล้าหาญและซื่อสัตย์ นิวฟาวด์แลนด์ถูกพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นเพื่อทำงานหนักในทะเล พวกมันช่วยลากตะข่าย ดึงเรือขึ้นฝั่ง และช่วยชีวิตผู้ตกน้ำ โดยร่างกายขนาดใหญ่ ขนหนา ทนต่อความเย็น และเท้าที่คล้ายพาย ทำให้ว่ายน้ำได้เก่ง นอกจากนี้ พวกมันยังมีนิสัยใจดี อดทน และรักเด็ก ทำให้กลายเป็นสุนัขทั้งทำงานและเพื่อนครอบครัว เมื่อสายพันธุ์เริ่มเป็นที่รู้จักในยุโรป นักผสมพันธุ์เริ่มคัดเลือกนิวฟาวด์แลนด์เพื่อเพิ่มขนาด ความแข็งแรง และความงามของขน พวกมันถูกนำไปผสมพันธุ์กับสุนัขยุโรปบางสาย เช่น มาสแตง หรือเซนต์เบอร์นาร์ด เพื่อให้ได้สุนัขที่ตัวใหญ่ สมดุล ขนเงางาม และนิสัยอ่อนโยนมากขึ้น ผลลัพธ์คือ นิวฟาวด์แลนด์ยุโรป มีรูปร่างสง่างาม แข็งแรง และยังคงความใจดีตามธรรมชาติ ในศตวรรษที่ สิบเก้า นิวฟาวด์แลนด์เริ่มปรากฏตัวในการประกวดสุนัขระดับนานาชาติ สุนัขที่ชนะมักมีลักษณะเด่นคือ ขนเงางาม ตัวใหญ่แต่สมดุล หัวใจอ่อนโยน และนิสัยเชื่องกับผู้คน การประกวดทำให้เกิดมาตรฐานสายพันธุ์อย่างเป็นทางการ ซึ่งช่วยอนุรักษ์ลักษณะเด่นของนิวฟาวด์แลนด์จนถึงปัจจุบัน นอกจากเป็นสุนัขประกวดและเพื่อนครอบครัว นิวฟาวด์แลนด์ยังเป็นนักกู้ภัยในน้ำ พวกมันช่วยชีวิตผู้คนหลายครั้ง จนได้รับสมญานามว่า ยักษ์ใจดีแห่งทะเลน้ำแข็ง ด้วยพลัง ความสามารถในการว่ายน้ำ และความใจดี ทำให้พวกมันเป็นที่รู้จักทั่วโลก นิวฟาวด์แลนด์มีหลายสายพันธุ์ย่อย เช่น สายพันธุ์ดั้งเดิมของเกาะนิวฟาวด์แลนด์ ขนหนา สีดำ ขนาดใหญ่และแข็งแรง เหมาะกับการทำงานหนัก สายพันธุ์ยุโรป ถูกปรับปรุงให้มีรูปร่างสมดุล ขนเงางาม และนิสัยอ่อนโยนมากขึ้น ลักษณะเด่นของนิวฟาวด์แลนด์ ขนาดใหญ่แต่มีสมดุล ขนหนาทนต่อความเย็น เท้าเหมือนพายสำหรับว่ายน้ำ ใจดีอดทน รักเด็ก สามารถฝึกงานและช่วยเหลือมนุษย์ได้ดี ปัจจุบัน นิวฟาวด์แลนด์อาจไม่ได้ทำงานหนักเหมือนอดีต แต่พวกมันยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความซื่อสัตย์ ความกล้าหาญ และมิตรภาพที่แท้จริง สำหรับครอบครัวและคนรักสุนัขทั่วโลก
อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เหมียวอยากเล่ากันด้วยนะ